เช็คอินเสร็จแล้ว
แล้วก็ผ่าน security check
Security check แล้ว
แต่เกิดอะไรขึ้น
มัน มันเกิดเรื่องอะไรบางอย่าง
ตั้งแต่เดินทางมาเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน
คือ ใช่
คืองงมาก
ใช่ คุณดาวน์โหลดแอปหรือยัง เอา
เอา
เอา เอาแอป
แอปอะไรวะ
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบาอีกแล้ว
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ
นี่
NeeNa The Twins
ใช่ไหม
เราเพราะอะไรบอกดิ
อยู่บนรถไฟ
แล้วมันเป็นแบบมันเป็น
แล้ว
first class ซึ่งมันเป็น
ใช่
quiet zone
แล้วคือเราตั้งใจจองเพราะเราคิดว่าคนจะน้อยแล้วเราสามารถเปิดตัวได้อย่างแบบว่าหลั่นล้าแต่
แต่ว่าเราไม่สามารถ
ไม่ได้เกรงใจเขาเพราะว่าข้างๆมีคนนั่งทำงานอยู่
หลั่นล้าได้ <laughs>
ไปแล้วเราจะไปไหนกันคะเนี่ยนั่งรถไฟกันเนี่ย
นั่งรถไฟไปสนามบินซูริก
ไปสนามบินก็แปลว่า
เราจะบินกลับประเทศไทย
เย้
ก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูอีกแหละว่าการกลับประเทศไทยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้ มีกระบวนการเตรียมตัวเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ให้ดูสถานการณ์ต่างๆณตอนนี้เป็นวันที่
ใช่
สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
ใช่ดูความแตกต่างของครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนาะว่าจะเป็นยังไงมันก็แตกต่างกันนิดนึงแหละ
ใช่
Earlier that day.
Twenty minutes later.
เช็คอินเสร็จแล้ว
แล้วก็ผ่าน security check
Security check แล้ว
แต่เกิดอะไรขึ้น
มัน มันเกิดเรื่องอะไรบางอย่าง
ตั้งแต่เดินทางมาเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน
คือ ใช่
คืองงมาก
ใช่คือเราก็เนอะค่อยๆเดินมา โอเค เช็คอินหนึ่งก็เดินขึ้นไป เช็คอินหนึ่ง อุ๊ย expect ว่าคนจะเยอะมาก อ๋อ คนน้อยว่ะ ไปจ้ะ สบายใจฉันไม่ต้องต่อคิวนาน ถึงคิวปุ๊บ อ่า เจ้าหน้าที่ก็ขอเอกสารเนอะ
เออ
อันดับแรกที่ขอเลยคือผล พี ซี อาร์ test
เราก็อ้าว
เราเป็นคนไทยนะ อืมก็เลยบอกว่า อ๋อ เป็นคนไทยเดินทางเข้าประเทศไทยไม่ต้องมีผล พี ซี อาร์ ค่ะ
เออ
โอเค สักพักหนึ่ง
เขาก็เริ่มอ่าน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 
เริ่มอ่านอ่านอ่านเขาบอกเขาขอขอเวลาแป๊บนึงนะ แต่เขาขออ่าน information ก่อนว่าต้องใช้อะไรไงบ้าง ปรากฏว่า คุณดาวน์โหลดแอปหรือยัง เอา
เอา
เอาเอาแอป
แอปอะไรวะ
อะไรวะ
กูก็หาข้อมูลแล้วก็เออแอปอะไรวะ
เออ คือเราไม่รู้ว่าเราตกหล่นข้อมูลอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนอะแต่ว่าปรากฏว่าเราตกหล่นข้อมูลตรงนี้เรื่องการดาวน์โหลดแอป
เออ ใช
เขาก็เลยบอกว่าให้ไปดาวน์โหลดแอป
่
Thailand Plus อ่า ดาวน์โหลดเสร็จก็ยืนอยู่ข้างหน้าตรงเคาน์เตอร์แหละ เอ้า งงต่อ reference ไอ ดี คืออะไรวะ
เออ
อ่ะ ซี โอ อี number มีอยู่ตรงใบอยู่แล้วอ่ะแต่ reference ไอ
ใช่
ดี คืออะไร จนเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่น่ารักมากพูดดี
ใช่
เขาก็เลยว่าเอาเป็นว่าถ้าไม่ดาวน์โหลดแล้วลงทะเบียนแอปตัวนี้ แล้วก็ใบ certificate of entry เขาไม่สามารถเช็คอินให้ได้
อืม แล้วก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงทะเบียนแป๊บนึงอ่ะ
เดินกลับออกมาด้วยกระเป๋าเข็นลากใหญ่ๆสี่ใบจ้า เดินออกไปเลยจ้า
เออ
ฉันเดินมาอย่างสวยงามเพื่อจะเช็คอิน แล้วฉันก็เดินออกไปพร้อมกับกระเป๋าทั้งสี่ใบเหมือนเดิม
แต่ว่าแป๊บเดียวใช้เวลา ห้า นาที เพราะเรามาหาตัว reference number ก่อน ก็ได้เช็คอินเรียบร้อย แล้วก็เข้ามาผ่านเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปให้ดูว่าการเข้าประเทศไทยเนี่ยจากสวิตเซอร์แลนด์ต้องใช้อะไรบ้างอย่างครบถ้วนนะคะ อันดับแรก search เข้าไปเลยค่ะใน Google พิมพ์ว่า ซี โอ อี Thailand แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ หลังจากนั้นยอมรับข้อตกลงต่างๆของทางเว็บไซต์ แล้วเราก็เลือกว่าต้นทางของการเดินทางของเราเนี่ยบินมาจากประเทศอะไร แล้วก็ลงไปว่าสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็คลิกเลือกติดต่อสถานทูตณกรุงเบิร์นค่ะ เสร็จก็รอไม่นานค่ะ เราก็จะได้หน้าเพจอันใหม่ขึ้นมา โดยการที่เราสามารถเข้าไปใส่ข้อมูลส่วนตัว ดาวน์โหลดภาพหน้าพาสปอร์ตหน้าแรกของเรา แล้วก็ภาพ Confirmation Booking ของโรงแรม เอ เอส คิว ที่เราจองเอาไว้ค่ะ พอเรากดตกลงปุ๊บ เราก็จะได้ reference ไอ ดี มาทั้งหมด หก ตัว อย่าลืมนะคะ เราต้องเก็บ หก ตัวนี้ไว้ เพราะไม่งั้นงงเหมือนพวกเราค่ะ
แต่เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยต้องการแค่นี้ ชาวต่างชาติอะเยอะกว่านี้เอกสารเยอะกว่านี้
มีเยอะ
แล้วมันจะ complicated ยุ่งยากมากเกี่ยวกับพนักงานที่ต้องเช็คอิน คุณคะ เหมือนเมื่อกี้ค่ะ เสิร์ฟ
อาหารไม่ถูกปาก
อันนี้ก็เตรียมความพร้อมขั้นรุนแรงนะคะเพราะรู้ว่าอาหารของสวิสไม่ค่อยจะถูกปากพวกเรา ชินราเมนช่วยเราได้
อิ่มแน่นอนถ้วยใหญ่
ไม่มีคนเลยอะ
อันนี้แถวยาวมากอ่ะ
เหมือนน่าจะเป็นไฟแรกของวันเลยไหม
เออเป็นไฟแรกหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้
ตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วจ้าด่านแรก
ว
ต่อไปเดี๋ยวจะไปตม
ใช่
ตมเสร็จแล้วก็
ตม รับกระเป๋า
รับกระเป๋าเสร็จแล้วก็
ไปโรงแรม
แล้วก็จะได้นอนจ้า
เออไม่ได้นอนมาทั้งทั้งเที่ยวบินไม่ได้นอนเลยมันนอนไม่หลับมันไม่ใช่เวลานอน
ใช้หน้านอนได้ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าจากใจเลยนะ ไม่มีอะไรทำเบื่อ หนังก็ไม่มีอะไรน่าดู
ไป
A few minutes later.
นั่งรอคนขับรถแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกสิ่งที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่เลยคือ พลาสติก
กุ้มรองเท้าหุ้มขา
ใช่
มาแล้วเหรอ ไปค่ะไปค่ะ
เอามาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออออกจากห้องก็ไม่ได้
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วจ้า ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้
เย้เดี๋ยวขอถอดก่อนนะ
ว
คือมันหลายชั้นมาก มันสามชั้น face shield แล้วก็หน้ากากสองชั้น
ก็อย่างที่รู้ๆกันเนอะเราเดินทางมาจากอีกทวีปหนึ่งใช้เวลาทั้งหมดสิบชั่วโมงครึ่ง พวกเนี้ยที่ต้องใช้เนี่ยเราเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วบนเครื่อง
บนเครื่องบินอะทางกัปตันเขาแนะนำด้วยว่าใส่หน้ากากสี่ชั่วโมงเปลี่ยนทีดีที่สุด
รอ อาบน้ำ
อาบน้ำ
พักผ่อน
แล้วยังไง
ถ้าอาบน้ำแล้วมี
ถ้าอาบน้ำนี่คืออาบน้ำเป่าผมนี่คือจะนอนเลยนะ
เจ้าหน้าที่ติดต่อมา แล้วถ้ามีคนติดต่อมากลางคันทำไง เราควรทำไงวะ
จะตื่นไหมอะ
A few minutes later.
เมื่อกี้นารับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่โรงแรมค่ะ
ก็มีการแจ้งกฎต่างๆนะว่าครั้งนี้เราจะมากักตัวเต็มๆเลยทั้งหมดสิบห้าวันสิบสี่คืนครั้งนี้เนื่องจากเรามาแต่เช้า
เขามาถึงโรงแรมหกโมงเช้า
ใช่เขาก็เลยนับวันนี้เป็นวันแรกให้เลยจ้า ค่ะก็มีการทวนกฎก็คือครั้งนี้จะไม่มีแม่บ้านทำห้องให้ตลอดที่อยู่สองอาทิตย์และไม่มีการออกไปข้างนอกหลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แรก
อืม
แต่สิ่งที่ดีอย่างก็คือ สามารถอยู่ด้วยกันได้
ไม่อยู่ด้วยกัน เราก็เลยจองห้องใหญ่มากันก็คือ
ใช่หลังจากนั้นนะคะก็มีการแจ้งว่าจะมีการตรวจโควิด
คือเป็นการตรวจครั้งแรก swab test นั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมนะคะมาทำโปรเซสการเช็คอินให้เสร็จเรียบร้อยก็การเข้าประเทศไทยในครั้งนี้ของพวกเรานะคะขอเน้นว่าเข้ามาที่กรุงเทพ ซี โอ อี ตแปด Hotel Confirmation และแอปพลิเคชัน Thailand Plus
สี่อย่าง
ทำให้เรียบร้อยแล้วก็จะกลับเข้ามาประเทศไทยได้แล้วจ้ะ
ขอทวนอีกครั้งหนึ่งเลยคือคนไทยเชื้อสายไทยสัญชาติไทย
ถือพาสปอร์ตไทย
ถ้าจะเข้าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีผลตรวจโควิดนะคะแต่ในบางโรงแรมต้องบอกว่าในบางโรงแรมขอผลตรวจนะของแรมมาไม่จำเป็นค่ะ ไปตอนนี้เรา
ไปอาบน้ำอย่าลืม
ไปอาบน้ำสระผมนั่นเองค่ะไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้วเหนื่อยบ๊ายบาย
ก็ จะไปนอนด้วย เดี๋ยวก่อนอย่าลืม อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืม อย่าลืมติดตามพวกเราต่อด้วยนะคะ ด้วยการ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
เขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ถ้ามี information อะไรใหม่ๆให้พวกเราเนี่ย เขียนกันมาเลยเราอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ใช่
เป็นกำลังใจพวกเราต่อด้วยนะคะกับ
นี่
NeeNa The Twins Channel ไปนอนแล้วพักผ่อนแล้ว